ทำงานก็คือความสะดวกสบายดีขึ้นกว่าเดิมเยอะลุยหล่มได้ดีทำงานไวคล่องขึ้นเราตีรอบเดียวเราไม่ต้องตีซ้ำครับสามารถย่ำได้เลยแล้วก็ ปักดำได้เลยครับ ผมนายสมบูรณ์เยาวชัยเป็นรองประธานกลุ่มข้าวชุมชนบ้านบ่อแต้ตำบลหนองป้อมอำเภอวังสะพุงจังหวัดพิจิตรครับผมรู้จักรถตีดินแชมป์จากทางรีวิว YouTube ครับซื้อในรูปแบบของกลุ่มข้าวชุมชนบ้านบ่อแต้ การทำงานก็คือความสะดวกสบายดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเราไม่ร้อนปั่นในทั้งวันรุ่นนี้มีกล้องมองหลังด้วยก็มันสะดวกสบายกว่าเก่าเยอะครับเพราะเรามองได้หลายทิศทางครับเวลาปั่นนาสะดวกสบายขึ้นครับ ประสิทธิภาพก็ดีครับลุยหล่มได้ดีทำงานไวคล่องขึ้นเราตีรอบเดียวเราไม่ต้องตีซ้ำครับสามารถย่ำได้เลยแล้วก็ ปักดำได้เลยครับผลงานก็เร็วไม่ช้าเหมือน เมื่อก่อนที่ใช้รถเล็ก ลดต้นทุนการผลิตลดค่าใช้จ่ายในชุมชนครับเมื่อเราได้รถมาเรามาตีในชุมชนผลงานก็คือออกมาดีตอนนี้มีคนมาติดต่อเยอะก็ได้แนะนำกลุ่มชุมชนหลายกลุ่มอยู่ครับเรื่องรถตีดินแชมป์ครับประสิทธิภาพเขาดีจริงๆครับ เรื่องบริการหลังการขายมีช่างศูนย์แชมป์เขาโทรติดต่อมาตลอดครับมีการเข้ามาตรวจเช็คระยะครับ รถแทรคแชมป์ปั่นนาไวขวัญใจชุมชน